สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็ท่านใดที่ชอบสะสมเหรียญสะสมพระนะครับ วันนี้ก็ผมได้นำเสนอ เหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ วันนี้นำเสนอเหรียญของกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก ของท่านนะครับ คือเหรียญนี้ ข้างหน้าจะเขียน ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเขียนคำว่า กรมหลวงชุมพร ฝั่งขวามือก็จะเขียนเขตอุดมศักดิ์แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น พระนามของท่านนะครับ พระองค์ อาภากร เกียรติวงศ์ เกียรติวงศ์นะครับ ก็โดยชุด เต็มยศของท่านนะครับ ด้านหน้าก็จะมีปั๊ม ตรงตรงด้านล่างนะครับ มีปั๊ม ไอ เขาเรียกว่าอะไรยันยัน อนุโลมนะครับ หรือยันเลขเก้าอะไรประมาณนั้นนะส่วนด้านหลังก็จะเป็น ไอ จะเป็นยันนะครับ แล้วก็ ข้างล่างก็จะเขียน ตัวย่อนะครับ ตัวย่อ ตัวย่อนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็น อะไรนะครับ นี่จะเขียนเป็นว่าสร้างเป็นที่ระลึกนะครับ สร้างเป็นที่ระลึก ชกนย หนึ่งแปด หนึ่งนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนเป็นอะไรนะครับ ชกนยเนี่ย แล้วก็ยัน ยัน ข้างล่าง ยันด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็มี เขาเรียกอะไรราชรถอ่ะ เรือราชรถนะสมัยแต่ก่อนครับตอนนี้น่าจะเป็นพระราชรถนะครับ ราชรถ ก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่น่าสะสมนะครับ ก็ถ้านี่ก็เป็น ของแพงกันนะครับ ก็เป็นเหรียญน่าสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เอาไว้บูชาเดินทาง แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเพราะว่าเกียรติศักดิ์ของ กรมหลวงนี่ก็ เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็น เยอะนะครับ ท่านเป็นศิษย์ของ หลวงปู่สุข กับหลวงพ่อเงินนะครับ ท่านเป็นศิษย์ ท่านก็เก่ง ด้าน หลายด้านนะครับ มี บูชาติดตัวไว้ก็ดีครับเป็นเหรียญที่ระลึกของท่านนะครับ กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ ครับ ก็คลิปนี้ผมก็ เอามาให้ชมนะครับ เพราะว่าผมก็ มี พระมีเหรียญหลายรุ่น ที่จะมานำเสนอให้ชมผมก็ไม่ได้มา เพื่อ ที่จะ เช่าบูชานะครับผมผมเอามาเป็น นำเสนอ แต่ถ้า จะชี้แนะเป็นเหรียญแท้เหรียญเก๊ผมก็ไม่ไม่รู้ถึงขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ผมได้มาผมก็นำเสนอให้ เพื่อนๆ ทุกๆท่านที่ชอบดูพระมาเข้ามาดูนะครับ เสริมความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับก็ ให้พากันชมดูนะครับ ความสวยงามของเหรียญ แต่ละเหรียญนะครับ ก็อยากให้ เพื่อนๆท่านใดที่ไม่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะครับ ก็สวยงาม ผมมีหลายเหรียญหลายรุ่นครับมี ที่ผมจะนำเสนอเป็นร้อยๆเหรียญเลยครับอยู่อยู่กับผมเนี่ย เหรียญพระเหรียญที่ระลึก ผมนำเสนอไปก็เยอะแล้วนะครับ ถ้าใครติดตามผมก็คงได้ดูเยอะ พอสมควรนะครับ ผมก็จะได้นำเสนอไปทุกวันนะครับ ก็ฝาก ขอบคุณที่เข้ามาชมเข้ามาฟัง เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางไป ประมาณห้าร้อยกว่าคนแล้วนะครับ ก็ยังอีกเยอะนะครับ ยังไม่ถึงเป้าหมายเลย ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปให้ถึงเป้าหมายนะครับ ครับก็ฝากคลิปนี้ไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับขอให้โชคดีขอให้ มีชัยปราศจากโรคโควิดทั้งหลายทั้งปวง ครับมีแต่สุขภาพ แข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ